ค่ำคืนที่ผ่านมาครับรูเบน อโมริมโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับพาสปอร์ติ้งลิสบอนไล่ถล่มคู่แข่งถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับแม้ว่าสโมสรแมนยูไนเต็ดจะประกาศอย่างเป็นทางการในเว็บไซต์แล้วนะครับว่าเขาคือกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงครับแต่ว่าลิสบอนเนี่ยรั้งตัวไว้ก่อนในการหากุนซือคนใหม่เพราะฉะนั้นอโมริมต้องคุมสามเกมเมื่อคืนนี้เป็นหนึ่งในสามแต่ว่าแม้จะถล่ม คู่แข่งแบบเละเทะนะครับก็ไม่แคล้วโดนดราม่าครับเพราะว่ามีแฟนบอลในสนามหลายกลุ่มเลยที่โห่ใส่เขา จู่โจมเลยเพราะรับไม่ได้ครับที่กุนซือหนุ่ม วัย สามสิบเก้า ปีคนนี้จะย้ายไปซบอกทีมจากพรีเมียร์ลีกก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยทนไม่ไหวเหมือนกันนะก็เลยออกมาพูดความจริงว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยให้เวลาเขาตัดสินใจเพียงแค่สามวันเท่านั้นเองนะครับมันเป็นสถานการณ์แบบ now or never คือถ้าไม่เซ็นวันนี้ อีกสามวันต่อจากนี้ก็คือเขาจะไปเอาคนอื่น และตัวเขาเองเนี่ยเปลี่ยนใจไปมาหลายครั้งอาจจะอยากอยู่ต่อ หรือว่าไม่อยากทิ้งทีมกลางคันแต่ก็ปฏิเสธทีมจากอังกฤษไม่ได้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกเลยนะครับไม่เพียงเท่านี้ครับเมื่อคืนกองหน้าของเขาตัวเก่งเนี่ยยิงสี่ประตูเลยครับตอนแรกคนอ่านออกเสียงวิกตอร์เกียวเคเรสเพราะมัน จี วาย โอ ใช่ไหมครับแต่ว่าผมไปดูมาแล้วเป็นคน Swedish ครับเขาเป็นอดีตนักเตะโคเวนทรีและสวอนซีเพื่อนเรียกเขาว่าโยคิเรสนะครับเพราะว่าตัว G เนี่ยเหมือนตัวการันครับเหมือน silent letter ก็คือไม่ออกเสียงตัวแรกเลยไม่ออกเสียงโยเลยนะครับโยเคเรสเลยนะครับมีค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับอ่ะแล้วแมนยูจะมีความเอี่ยวเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มที่สโมสรประกาศ Official ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็แสบครับภายในห้านาทีครับไปแคปข้อความไลฟ์ นักเตะของแมนยูมีอยู่สี่คนครับที่แบบว่าออกอาการเร็วมากพอโพสต์ปุ๊บเนี่ยเข้าไปกดแบบเลียนายเลยแล้วเขาจะเป็นใครนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเอริกเทนฮากครับใช้เวลาเยียวยาแผลใจอยู่ห้าวันวันนี้ออกมาเขียนถึงแฟนบอลแล้วนะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงในการคุมทีมปีศาจแดงสองปีครึ่ง รวมถึงมีบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็อดีตนักฟุตบอลคนหนึ่งที่โหวตว่าอโมริมมาคุมนะควรจะเขี่ยรุดออกไปจากวงจรของแมนยูนะครับและเดอะไวท์ยอร์กกับแกรี่เนวิลออกมาพูดว่าเทนฮากมีจุดตายที่อะไรทำไมถึงตัวไล่ออกติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้า rare item อยู่สองตัวครับมาแอบปล่อยให้คุณผู้ชมที่ดูในวันหยุดนะครับคือหลายๆครั้งในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางคนก็อาจจะดูฟุตบอลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับผมจะแอบเอาแบบของลับมาให้กับคุณผู้ชมเฉพาะคนที่รอดูคลิปช่องของเรานะครับไปดูที่ตัวแรกกันเลยครับก็คือเสื้อตัวที่ผมใส่อยู่นี้ครับที่ผมบอกว่ามันเป็น rare item ที่หายากที่สุด ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยบอกว่าไอ้ตัวเสื้อสีขาว third kit เนี่ยอย่าปล่อยให้มันเป็นสินค้า rare เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบซื้อเอาไว้เวลาเห็นว่าสมมติเราชอบจริงๆนะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยไปก่อนถ้าชอบจริง สองพัน กว่าบาทเนี่ยรีบซื้อเลยไม่งั้นเนี่ยราคามันจะขึ้นใช่ไหมครับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าที่หาไม่ได้อีกแล้วแต่ว่ามันมีหลุดจากประเทศอังกฤษมาทั้งหมดสามตัวครับคุณผู้ชมใครที่อยากได้นะครับเสื้อ Pre-Match Warm Up ยุคที่สวยสดงดงามที่สุดครับ ปีที่ดอกกุหลาบของแมนเชสเตอร์มันเบ่งบานครับวันนี้ผมมีทั้งหมดสามตัวนะครับตัวที่ผมใส่จนเอาตามตรงนะมีความรู้สึกว่ามันเก่าเลยเนี่ยผมใส่ไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมีแต่คนมองนะครับเพราะว่าคือเสื้อเจอร์ซี่พวกเสื้อบอลธรรมดาเนี่ยฝรั่งก็รู้สึกแบบ เฉยๆอยู่แล้วเพราะว่าเจอร์ซี่เขาใส่แต่พอมันเป็น Pre-Match Warm Up มีแบบความเป็น training ที่หายากนิดนึงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้นี่มันตัวจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าย้ำคุณผู้ชมนะครับสามตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นไซส์ที่ฝรั่งเขาใส่ไม่ได้ก็คือ S ยุโรปครับผมใส่ตัวนี้อกประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นขอเป็นคนที่แบบ ผอมๆอ่ะผมใส่ผมก็ยังผมน้ำหนักตอนนี้หกสิบสองก็พอดีเป๊ะๆอ่ะ ห้ามพุงออกไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้ขอคนคนผอมอ่ะนะครับน้ำหนักต่ำกว่าหกสิบสองหน้าอก สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด ใส่ได้นะครับเป็นตัวที่หายากมากๆเลยนะครับเอ่อคุณ make sure นิดนึงนะเพราะตัวนี้มันไม่มีไซส์เปลี่ยนนะ นะครับมันมันเป็นสินค้า rare item แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจัดไปครับใครที่น้ำหนักต่ำกว่าสักหกสิบสองผมก็ใส่ได้แน่ๆเกินกว่านี้ก็ต้องยัดเอานะถ้าอยากได้จริงๆถือว่ามันไม่มีแล้วนะครับเปลี่ยนไซส์ไม่ได้แล้วด้วยนะครับเพราะมันไม่มีไงฮะก็ สามพันห้าร้อย บาทมีสามตัวสดๆใหม่ๆจากเมกะสโตร์ที่มันหลุดมาจากฝรั่งนะครับตัวที่สองครับ จัดไป Pre-Match Warm Up Stone Roses Manchester United ครับตัวที่ใส่เมื่อฤดูกาลที่แล้วโอ้โหเป็นอีกหนึ่งตัวที่ rare item ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้ไซส์ M เอเชีย อีกสี่ตัว M เอเชียอก สี่สิบถึงสี่สิบสอง ตัวนี้ก็คนน้ำหนักไม่เกินหกสิบห้าใส่ได้ นะครับวันนี้มีสองตัวที่เป็นของหายากราคาเท่ากัน สามพันห้าร้อย บาทใครอยากได้ตัวนี้หรือว่าตัวที่ผมใส่อยู่นี้ ไลน์มาได้เลยครับตัวละ สามพันห้าร้อย ด่วนๆเลยนะครับเพราะของไม่มีจริงๆนะครับ ทักทีมงานได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับผมจะไปเริ่มต้นจาก Sporting Lisbon ครับที่เมื่อคืนรูเบน อโมริมฉายแววสุดๆนะครับคุมทีมหนึ่งในสามเกมสุดท้ายของเขาตามสัญญาที่ให้ไว้กับแมนยูไนเต็ดไล่ถล่มเอสเตล่าห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับก็ทำให้ณตอนนี้เนี่ยโอ้โหลูกทีมของเขา ยอดเยี่ยมจริงๆสิบเกมเนี่ยชนะสิบนัดรวดมีสามสิบคะแนนทิ้งห่างอันดับสองอย่างปอร์โต้เนี่ยหกแต้มนะครับยิงไปทั้งหมดสามสิบห้าประตูและเสียไปแค่สามลูกนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า โห โหดจัดมากๆเลยนะครับแม้ว่าหลายคนจะบอกว่ามันเป็นโปรตุเกสลีกก็ตามทีทีนี้ครับแม้ว่าผลงานจะดีเยี่ยมขนาดนั้นนะครับแต่ว่าแฟนบอลก็ส่งเสียงโห่เพราะว่าก็รับไม่ได้กับสิ่งที่ผู้จัดการทีมคนนี้ที่อยู่มาสี่ปีครึ่งเนี่ยแม้ว่าจะทำทีมได้แชมป์ทั้งบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยนะครับบอลลีกไม่เคยได้มาสิบเก้าปีนะครับจะทิ้งไปกลางคันแบบนี้แฟนบอลรับไม่ได้นะครับโอ้โหใส่ วิพากษ์วิจารณ์ใส่ซึ่งอโมริมก็บอกว่าเข้าใจในสิ่ง
I was
ที่
wanted to go in the end of the season for three days.
แฟนบอลคิด นะครับแต่ขอให้รวมใจกันอีกครั้งในกลาง
I said I wanted to stay until the end of the season, but I was told it was not possible.
สัปดาห์นี้วันอังคารต้องเจอกับ แมนซิตี้ ในบ้านของตัวเอง
It was now or never.
นะครับซึ่งเขาก็โดน กดดันหนัก
Manchester would go for better options.
จนออกมาพูดตรงๆเลยครับว่า
So I had three days
ตามจริงเนี่ย เขาก็ไม่อยากทิ้ง
to make uh, to, to,
ทีมกลางคันแบบ นี้
to make my mind up, to make a decision.
ถ้าให้เขาเลือกได้อีกทีนะเขาขอ ไปแบบ
The change is radical in my life, but I had to, to, to I had three days to make this decision.
จบซีซั่น นี้ดีกว่า เพราะก็ไม่ อยากทำแบบนี้เช่น เดียวกันแต่ว่า มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าและเป็นเหตุการณ์ที่จำเป็นสุดๆ
That's what I did.
จริงๆ
I've had other
เขาก็เลยผมพูดเลยแล้วกันผมมีเวลาตัดสินใจเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะครับพอไปดูข้อมูลครับเป็นเรื่องจริงครับเหตุผลเพราะว่า ตอนเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับพอย้อนกลับไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนเช้านะครับของอังกฤษเนี่ยแมนยูไนเต็ดตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากนะครับแล้วก็มาประกาศตอนบ่ายๆก็คือกลางคืนบ้านเราเนี่ย
Context allows me to do things
เช้า นั้นพอ ประชุมบอร์ดเสร็จปุ๊บเนี่ยโอมาเบราดาบินไป
my way, and the club believes me that way.
ที่โปรตุเกสเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวก่อนหน้า
It's just like sporting.
นี้ที่คุยกันมาก่อนสองสัปดาห์เนี่ย
There's a, a, a time when I have to take a step forward in my career.
น่าจะคุยกับคนอื่น ยังไม่ใช่ อโมริมอโมริมตัดสินใจ
That happened. It was harder to me than to any sporting club.
สุดท้ายเนี่ยคือวันที่ยี่สิบแปดตุลาคม
Believe me, I can do this.
บินไป คุย แล้วก็ให้สถานการณ์ now or never ภาษาอังกฤษ now or never คือคุณต้องย้ายเดี๋ยวนี้ไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องมาอีกเลยนะครับจนถึงกระทั่งอโมริมเนี่ยเข้าไปคุยกับประธานสโมสรเช่นเดียวกับ เอ่อ director ของเขาครับฮูโก้เวียนาที่คนที่จะมาแทน เบกิเลสไซกับ แมนซิตี้อ่ะเขาบอกไปถามสองคนนี้ได้เลยว่าก่อนหน้านี้มีดีลมาหาผมขอร้องให้ผมไปคุมทีมเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามครั้งแต่ผมปฏิเสธหมดเพราะผมไม่อยากทิ้งลิสบอนกลางคันผมอยากคุมและจบสวยๆในซีซั่นนี้แต่พอเป็นแมนเชสเตอร์ มันปฏิเสธไม่ได้แล้วเขาเข้ามาจู่โจมจริงๆให้เวลาตัดสินใจเพียงแค่สามวันเชื่อไหมว่าผมฝุ่นตลบมากผมคิด ไปคิดมา
After
เปลี่ยนใจแล้ว เปลี่ยนใจอีก
I, I wanted that about Manchester.
ยังมีแวบในใจว่า ยังไม่อยากไปคุมยังอยากคุมอยู่ที่
And I want that context because that context allows me to do things
นี่ก่อน ไม่อยากทิ้งทีมไปกลางฤดูกาลแบบ นี้จบซีซั่นแล้วค่อย ว่ากันเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจมาเปลี่ยนใจมา
my way, and the club believes me that way.
แต่ทำยังไงได้ผมปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ลงจริงนะครับแล้ว
It's just like sporting. There's a, a time when I have to take a step forward in my career.
มันเป็น ความฝันของ คนคนหนึ่งที่
That happened.
มันถึงเวลา
It was harder to me than to any sporting club, believe me,
ต้องไปเติบโต ครับคือผม happy มากแล้วกับสิ่งที่ผมทำกับลิสบอนแต่ว่าณตอนนี้
Now, there is no confusion at all.
ถ้าไม่ตัดสินใจวันนี้
There is a contract
บอร์ดบริหารก็บอกผมว่าอีกหกเดือนจบฤดูกาลเขาไม่เอาเองแล้วนะแฮ่ฉลาดไหมครับเพราะอะไรครับ
clauses and there is a, a sports sports information where we
เพราะค่าฉีกสัญญาของอโมริมก็ไม่ธรรมดาครับตอนแรก
interest,
อยู่ที่แปดล้านปอนด์
sporting interests of
แต่ว่าแมนยูต้องจ่ายค่า
Now,
ทำหนังสือเดินทางแบบเร็วนะครับเหมือนส่ง อี เอ็ม เอส ต้องจ่ายค่าไอ้ period อะไรนะ notice period อะที่แบบไม่ได้แจ้งก่อนว่าจะให้ลาออกอะครับเพิ่มอีกเท่ากับว่าอโมริมเนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนจะได้ตังค์ประมาณ สิบจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับก็ตีเงินไทยประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับก็ลิสบอนก็บอกไปเถอะนะนาทีเนี้ยเพราะรู้อยู่แล้วอโมริมก็บอกเองว่าที่ผมตัดสินใจว่าผมไปแน่ๆเพราะ ซัมเมอร์อะซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยยังไงผมออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่แล้วถ้าย้อนกลับไปคือเขาไปคุยกับเวสต์แฮมก่อนหน้านี้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมีข่าวกับลิเวอร์พูลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปีนี้เขาอยู่เนี่ยซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะไม่มีใครจีบเขา เอาตัวเองออกจากโปรตุเกสแน่นอนเพราะเขาอยากไปหาความท้าทายใหม่เพราะฉะนั้นเขามองว่าอ่ะถ้ามันมาแบบนี้โอกาสมันไม่มาบ่อยๆเขาก็เลยต้องเลือกแมนยูไนเต็ดนะครับทีนี้สตาฟเนี่ยเอาไปห้าคนที่ผมเล่า พอเมื่อคืนนี้เจ้าโยเคเรสยิงประตูสี่ลูกซึ่งเป็นอดีตนักเตะสวอนซีแล้วก็โคเวนทรีเนี่ยคนก็เลยถามว่าเฮ้ยยังไงวะเพราะค่าฉีกสัญญาเนี่ยร้อยล้านยูโรแปดสิบห้าล้านปอนด์ ทางฝั่งอโมริมให้ความมั่นเลยครับบอกว่ามกราคมนี้ผมจะไม่เอานักเตะ เอ่อลิสบอนไปแมนยูสักคนเลยนะครับผม promise ผมสัญญาได้นะครับเพราะแมนยูก็มีข่าวออกมาบอกว่าเอ่อช่วงตลาดหน้าหนาวนี่ไม่มีตังค์ให้เสริมนะเพราะตังค์เทนฮากใช้ไปสองร้อยล้านหมดแล้วนะครับทีนี้ครับโรมาโน่ครับไปแคปข้อความมาหลังจากที่แมนยูไนเต็ดประกาศในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่าอโมริมจะมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่นะครับภายในห้านาทีครับมีนักเตะปีศาจแดงสี่คนเข้าไปกดแสดงความยินดีครับหนึ่งคือบรูโน่เฟนเนสสองคือเลนี่โยโรสามฮอยลุนและสี่โอนาน่านะครับคนก็แซวว่าไอ้พวกนี้นกรู้จริงๆนะครับทีนี้ประเด็นของรุดฟานนิสลอยเนี่ย มันก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าต่อจากนี้เนี่ย มัน ชะตากรรมของเขาเนี่ยอยู่ที่มือเขาสามเกมแล้วก็นอกนั้นต้องไปอยู่ที่อโมริมเพราะอโมริมก็เอาคนมาเยอะแล้วเขาจะเอารุดเอาไว้ไหมตอนนี้สื่อมวลชนและทรอยดีนี่นะทรอยดีนี่คืออดีตนักเตะวัตฟอร์ดที่ตอนนี้ก็เป็นผู้สันทัดกรณีบอกว่าความเป็นจริงต้องให้ความเป็นธรรมกับอโมริมก็คือไม่ควรเอารุดไว้ จะแก้แมนยู toxic ก็ต้องเอาพวกยูไนเต็ดออกไปให้หมดพูดแบบนี้เลยนะครับรุดต้องออกไปซะทีนี้ครับไอ้สามเกมต่อจากนี้ผมว่ามันจะเป็น สิ่ง ไม่ใช่สิ่งที่สุดมันจะเป็นสิ่งที่ จะตัดสินอนาคตของรุดนะครับว่าเขาจะอโมริมจะเขี่ยเขาง่ายแค่ไหนพูดตรงๆก็คือถ้าเจอเชลซีเจอ พี เอ โอ เค และเจอเลสเตอร์เนี่ยผลงานเขาดีอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมว่ากุนซือใหม่ก็ปลดเขายากนะแบบมาถึงปุ๊บสมมติรุด เสมอเชลซีชนะ พี เอ โอ เค ชนะเลสเตอร์อะนะ <coughs> เอาแบบคิดในแง่ความเป็นไปได้อาจจะไม่ชนะเชลซีแต่ว่าสามเกมรวมถึงนัดที่ผ่านมาในคาราบาวคัพแบบไม่แพ้เลยอย่างเงี้ยอันเนี้ย แฟนบอลก็ต้องอยู่หลังรุดและว่าเฮ้ยเองไม่ใช่มาถึงแล้วเองไปปลดตำนานแบบนี้นะมันจะโดนกระเพื่อมแรงกดดันทันทีแต่ว่าถ้าหากว่าสามเกมต่อจากนี้ดันแพ้คาบ้านเชลซีทั้งหนึ่งเกม และอีกสองเกมชนะ พี เอ โอ เค หรือชนะเลสเตอร์เนี่ยความชอบธรรมในการที่อโมริมจะเขี่ยรุดออกนะมันก็มีง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสามเกมนี้เป็นสามเกมในชีวิต ความเป็นผู้ช่วยโค้ชของฟานนิสลอยนะครับแต่ว่าเขาโชคดีอย่างหนึ่งหมายถึงรุดนะก็คือสี่เกมที่เขาคุมชัวร์ๆแล้วเนี่ยเขาเล่นในบ้านหมดเลยคุณผู้ชมแล้วเขาเป็นตำนานของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอ่ะคือถ้ามันเป็นเกมเยือนเนี่ยมันจะไม่มีพลังวิเศษช่วยเขาอ่ะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเหมือนมีกระเป๋าโดเรมอนคอยช่วยเขาอยู่อ่ะเจอเลสเตอร์คาราบาวก็เล่นในบ้านเดี๋ยวเจอเชลซีเจอ พี เอ โอ เค แล้วก็เจอเลสเตอร์ในพรีเมียร์ลีกทีมสี่แมตช์เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดหมดเลยเพราะฉะนั้นเขามีของวิเศษในกระเป๋าโดเรมอนหมดนะฮะก็คือแฟนบอล ท่านหนุนหลังดีๆนักเตะเล่นดีๆนะ เขาก็มีโอกาสได้เป็นผู้ช่วยโค้ชต่อผมภาวนาให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะวันที่ผมไปอังกฤษ ห้าธันวาผมก็ยังอยากเห็นเขาอยู่นะครับเคยเจอที่เมืองไทยแล้วตอน สองพันหนึ่ง ที่โรงแรมเรดิสันพระรามเก้าแต่ก็อยากเห็นเขาอยู่นะครับอ่ะทีนี้ ไปที่เรื่องของเอริกเทนฮากกันบ้างครับใช้เวลาห้าวันฮิวใจตัวเองนะครับแล้วก็ออกมาเขียนขอบคุณ แฟนบอลอย่างเป็นทางการนะครับสิ่งแรกเขาก็บอกว่าเขาขอขอบคุณแฟนๆ ไม่ว่าจะเป็น เกมเยือนที่ไกลแค่ไหน โอลด์แทรฟฟอร์ดงานที่ยากแค่ไหนวันที่ แพ้วันที่ยากลำบากแรง support ของทีมเนี่ยไม่เคยตกไปเลยนะครับบรรยากาศในสนามเจ้าบ้านเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆและผมก็ประทับใจเสมอเวลาที่ผมไปเยือนเกมยุโรปไปเยือนเกมซัมเมอร์ หรือว่าจะเป็นเกมไหนนอกทวีปอ่ะโอ้โหแฟนบอลทีมเยือนเรายังคงส่งเสียงร้องเพลงดังไม่แพ้กับเจ้าบ้านของเขาเป็นสิ่งที่ผมขอขอบคุณจริงๆนะครับแล้วต่อไปผมก็ขอขอบคุณบรรดาสตาฟโค้ชที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือว่าเป็นเวลาที่มีความสุขสอง trophy ที่ผมทำได้จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปแน่นอนว่าผมอ่ะอยากจะทำ trophy ให้แมนยูมากยิ่งขึ้น อยากจะไปเติม ถ้วยรางวัลในในตู้โชว์แต่ว่าน่าเสียดายที่เวลาของผมมันหมดลงแล้วนะครับต่อจากนี้ผมไม่มีอะไรมากครับขอให้สโมสรประสบความสำเร็จขอให้ได้ trophy เพิ่มขอให้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร Glory Glory แมนยูไนเต็ดนะครับขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมมีความรู้สึกเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับและบทตรงนี้มันเป็นบทที่สำคัญมากในชีวิต chapter หนึ่งของผมเอริกเทนฮากนะครับอ่ะยอดเยี่ยมมากเลยนะครับทีนี้ครับเอ่อเดอะไวท์ยอร์กกับแกรี่เนวิลก็ออกไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับเอาไว้นี่ก่อนจริงๆพอหลังจากเทนฮากออกมาเนี่ยแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวมีให้เข้าไปโหวต ว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยปีศาจแดงในยุคของเทนฮากเนี่ย มันล้มเหลวเพราะอะไรผมมาเข้าไปโหวตว่าเป็นเพราะนักเตะแต่ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ในแฟนบอลท้องถิ่นมองว่ายังเป็นเทนฮากอยู่นะครับเขาโหวต ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเพราะเทนฮากเองนี่แหละที่ทำให้ตัวเองไม่รอดนะครับแล้วก็อีก เดี๋ยวนะ อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นทางฝั่งของผู้เล่น ที่ ทำให้เทนฮากไม่รอด แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นของตระกูลเกลเซอร์ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นอีนีออสที่ทำให้เทนฮากไม่รอด เพราะฉะนั้นคนก็ยังมองว่า เขาไม่รอดเพราะตัวเขาเองนะครับเช่นเดียวกับแกรี่เนวิลครับเนวิลก็บอกว่าจุดตายของเทนฮากเนี่ยอยู่ที่การซื้อตัว เขา ทำไม่ได้ดีไปกว่าเดวิดมอยเท่าไหร่ผมเคยอยู่ในสโมสรที่ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศมันแย่มาก แต่ว่าคุณจะเป็นโค้ชได้สอง trophy ก็ตามทีแต่สถานการณ์คุณอยู่อันดับสิบสี่ ในลีกและอยู่อันดับยี่สิบเอ็ด ในยูโรปาลีกเนี่ยมันไม่มีข้อแก้ตัวนะครับแล้วบอกเลยว่าการซื้อตัวของเขาเนี่ยมันมีหลายคนที่มันไม่ผ่าน อย่างผมจะบอกว่าการซื้อคาเซเมโรและอันโทนี่เป็นการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดสองคนของสโมสรแกรี่เนวิลบอกแบบนี้ครับว่า วันนั้นเนี่ยมันเป็นการซื้อแบบ panic buy พอแพ้ไบรตันแพ้เบรนท์ฟอร์ดคุณรีบเอาเงินทุ่มสองคนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์คือเขาไม่ได้ระบุบุคคลนะเขาบอกว่าพอบอลมันแพ้สองเกมเนี่ยรีบเลย เอาเงินร้อยล้านยูโรไปซื้ออันโทนี่เอาเงินอีกเจ็ดสิบกว่าล้านปอนด์ไปซื้อ คาเซเมโรใช้เงินไปหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์และทุกวันนี้คุณก็ต้องมานั่งซื้อกองกลางคนใหม่อย่างอูกาเต้เป็นความล้มเหลวที่เทนฮากทำเอาไว้นะครับในขณะที่เดวิดยอบอกว่าเทนฮากจุดตายคือกองหน้า พวกเขาเนี่ยมีคุณสมบัติกันทั้งนั้น พวกเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่อ่อนแรชฟอร์ดกานาโชฮอยลุน รวมถึงบรูโน่ทุกคนมี จังหวะในการจบสกอร์ที่ไม่ได้แย่แต่ พวกคุณไม่มีความนิ่งเหมือนเล่นบอลด้วยความเครียดพอยิงประตูง่ายๆไม่เข้าความปกคลุมความกดดันมันมาแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างยากไปหมด อย่างเซิร์กซีดูเหมือนเขาไม่ได้เป็นกองหน้าตัวเป้า และด้วยนโยบายความยิงของการยิงประตูของแมนยูไนเต็ดอ่ะคุณยิงได้แปดลูกในเก้านัดเนี่ยไม่มีข้อแม้เพราะฉะนั้นเทนฮากตายเพราะพวกนี้มันยิงประตูให้คุณไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับเรื่องอาโมริมเรื่องของรุทแล้วก็เอริกเทนฮากล่าสุดตรงนี้เลยใช้เวลากดดันสามวันโหดมากบอร์ดบริหารนะครับช่วงสุดท้ายเมื่อเช้า on air คลิปช่องวงในไปใครที่ยังไม่ไปดูครับ ผมจะบอกว่าคุณพลาดเลยนะฮะ ผมพูดน้ำจิ้มให้ก็ได้ว่าถ้าคุณเคยคิดว่ารุดฟันนิสลอย เป็นสุดยอดศูนย์หน้าตัวเป้า แล้วก็เกิดมาเล่นฟุตบอลกองหน้าตั้งแต่เด็กคุณคิดผิดครับและคุณอยากรู้ไหมว่ารุดเริ่มต้นจากการเล่นฟุตบอลตำแหน่งอะไรไปดูได้ที่ช่องวงใน by ป๊อปวีระพลฝากกด subscribe ด้วยนะครับสุดท้ายของเราวันนี้เราปล่อยเสื้อ rare item สองตัว สองชิ้นเพราะเผื่อว่าคนไม่ดูเยอะนะครับก็เลยเอาของยากมาให้คุณผู้ชมครับก็คือเอาเสื้อตัวแรกก่อนแล้วกันก็คือเสื้อ Pre-Match Warm Up ตัวที่เป็น rare item ที่หายากที่สุดก็คือรอยลายดอกกุหลาบทั้งตัว แบบนี้นะครับเมื่อสองปีที่แล้วหายากสุดๆผมใส่จนผมเก่าอะตอนนี้นะครับผมมีไซส์ S ยุโรปให้สามตัวแต่ S ยุโรปตรงนี้ผมใส่ก็พอดีตัวนะครับอกประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด เท่านั้นต้องเป็นคนน้ำหนักต่ำกว่าหกสิบสองนะฮะผมใส่นี่พอดีเลยถ้าหกสิบห้าก็แน่นอันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะไม่มีไซส์ให้เปลี่ยนใครอยากได้ใครมั่นใจว่าตัวเองผอมนะครับใส่สบายก็เอาไปได้เลยนะคนน้ำหนักหกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดเอาไปเลยครับ สามพันห้าร้อย บาทมีทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็ตัวที่สองก็คือตัวที่ผมใส่อยู่นี้ครับเอ่อ ตัว Stone Roses นะครับเป็นตัวที่ก็หายากมากเลยอันนี้เป็นไซส์ M เอเชียครับอก ขึ้นมาหน่อย สี่สิบถึงสี่สิบสอง ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงคืบนึง นะครับก็เป็นตัวที่หายากมากๆ ใครอยากได้จัดมาอันนี้มี ไซส์ M อีกทั้งหมดสี่ตัว สามพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกัน ไหลเข้ามาได้เลยครับ ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันทีวันจันทร์นะครับหลังจากที่แมนยูเจอเชลซีนะครับแล้วก็ของที่สั่งไปเมื่อวานเสื้อเจอร์ซี่เดี๋ยวส่งให้วันจันทร์นะครับ บ๊ายบาย ฝากไปดูช่องวงในด้วยนะครับ รุดไม่ใช่เป็นกองหน้านะจะบอกให้